เมื่อเงินคืออาวุธ เมียน้อยก็ใช้โซเชียลเป็นสนามรบ แอน เมียน้อยผู้มั่นหน้า นั่งไขว่ห้างกลางคาเฟ่หรู ถือมือถือไลฟ์สด โชว์เพชร โชว์กระเป๋าแบรนด์เนม คำพูดแสบแสบคันคันๆ ถูกโพสต์ลงแคปชั่น อยู่กับผู้ชายที่รักจริง จ่ายจริง ไม่ใช่ผู้ชายกระจอก ปล่อยเมียขึ้นรถทัวร์มาตาม เสียงหัวเราะก้องดัง พร้อมยอดไลค์ที่พุ่งพรวดเหมือนแพลงไฟ แต่ในมุมหนึ่งหญิงอีกคนกำลังเจ็บลึกในใจ พลอย เมียหลวงผู้ถูกทิ้งต้องมาทำงานเสิร์ฟอาหารในร้านเล็กๆ เธอก้มหน้ากล้ำกลืนคำพูดแสบจากโซเชียล แต่ลูกค้าขาประจำเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงอบอุ่น งานสุจริตไม่เคยทำให้ใครต่ำค่า รอยยิ้มทั้งน้ำตาของพลอยกลายเป็นประกายไฟ จุดพลังให้เธอสู้ต่อ ใครบางคนถ่ายคลิปสั้น ขณะที่พลอยยิ้มสู้ทั้งที่เหนื่อยล้า คลิปนั้นถูกแชร์ต่อราวกับเพลงไฟ คอมเมนต์หลั่งไหล นี่สิ ผู้หญิงของจริง ไม่เหมือนพวกโชว์หรูแต่ใจเน่า แอน เมียน้อยผู้เคยยิ้มอวด ตอนนี้กลับถูกสังคมถล่มตีกลับ คอมเมนต์ด่าท้าโถม ใช้เงินผู้ชายไปวันๆ หน้าด้าน เสียงปัง ดังลั่นเมื่อโทรศัพท์ถูกปาลงโต๊ะด้วยความโกรธ แต่สิ่งที่เจ็บกว่าคือหัวใจของผู้ชายคนนั้น ธีร์แอบเปิดคลิปพลอยยิ้มสู้ในร้านอาหารเล็กๆ ดวงตาที่เคยแข็งแกร่ง สั่นไหวไปกับความรู้สึกผิด แล้วนี่ความลับก็แตก แอนคว้าโทรศัพท์ไปด้วยแรงโกรธ อย่าบอกนะว่ายังคิดถึงมัน ธีร์เงียบ แต่สายตาบอกความจริงทุกอย่าง แล้วนั่นการปะทะครั้งใหญ่ก็เกิดขึ้นกลางร้านอาหาร แอนลากธีร์บุกเข้ามาที่ร้านอีกครั้ง ทุกสายตาในร้านหันมาจ้องทันที นี่เหรอเมียหลวงที่ภูมิใจนักหนา ล้างจานเสิร์ฟอาหารงั้นเหรอ พลอยมือยังถือถาดอาหารน้ำตาคลอ แต่เธอเชิดหน้าสวนกลับ งานสุจริตไม่เคยทำให้ใครต่ำค่า แต่การแย่งสามีคนอื่นต่างหากที่น่าอาอาย เสียงปรบมือดังก้องไปทั้งร้าน กล้องมือถือถูกยกขึ้นถ่าย แล้วคลิปนั้นก็กลายเป็นไวรัล #ทีมเมียหลวงติดเทรนด์ทันที พลอยยืนยิ้มทั้งน้ำตาในแสงสปอตไลท์กลางร้านอาหาร แอนกัดฟันแน่นจนเลือดซิบ หน้าถูกสังคมประจาน ธีร์ยืนค้างอยู่ตรงกลาง ใจสั่นระหว่างหญิงสองคน เมื่อโซเชียลเป็นเวที ความจริงใจเท่านั้นคืออาวุธที่ชนะทุกอย่าง